จนถึงตอนที่ตงเอ๋อยอมตายเพื่อเจ้า ข้าถึงรู้ว่าที่นางให้เจ้ามันลึกซึ้งและบริสุทธิ์มากกว่าข้านัก ดังนั้น ข้าจึงได้จากไป แต่ว่า พอข้าได้เห็นเจ้าสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง ข้าจึงเข้าใจ รักเจ้า รักข้า รักทุกสรรพสิ่ง สิ่งนี้ต่างหากล่ะคือความรัก ข้าคือจักรพรรดิสัตว์มงคลที่ถือกำเนิดขึ้น ตั้งแต่ที่เจ้าได้รับพลังแห่งโชคชะตาจากข้า โชคชะตาเจ้ากับข้าก็ได้เชื่อมกันแล้ว อีกทั้ง โชคชะตาของโต้หลัวก็กดลงบนบ่าของเจ้า เพราะงั้น เจ้าจะตายไม่ได้ ก็ให้เจ้าตายไม่ได้ ขอบคุณนะ ฮั่วอี่เฮ่า ที่ให้ชีวิตอันเจิดจรัสกับข้า